เจ้าสบายดีบ่
สบายอยู่ไหนใส่ขึ้น
อ้าวเป็นหยังคือตายคืน
ไม่ ข้างคนเดียว ไปเลย
อืมค้างผู้เดียวบ่มีไผมาเบิ่ง
ที่เคยเคยกินฮะ
เอ้า <laughs> ขอโทษเด้อเจ้า
เอ้ย
บ่รู้อะ
อ่า ไม่คนนะ
<laughs> ไม่คนเด้อขอโทษเด้อเบิ่งเบิ่งสิจูด เอ้า ได้แล้วบัด สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ มื้อนี้น้องนามายามแม่เฒ่าร้อยปีเด้อ เงียบแท้สงสัยนอนเว็นเนาะ ตอนนี้น้องนามาตอนเที่ยง เอาปลากระป๋อง แล้วก็ ปลาเอือบมาต้อนเพิ่นข้าวเหนียวแล้วก็ยาสูบเนาะ เดี๋ยวมาเคาะประตู ล็อกประตูโอ้ เพิ่นกินหมากโม ไม้กันเฒ่า ไม้กันเฒ่า ไม้กันเฒ่าบ่ได้ปะไว้หยังใดไว้ตีคนท่านผู้ชม นี่มีก้อนหินพร้อมอีก เวลา มันจะมักมีแบบ อันเขาเจ้ามา เอาเครื่องเอาของเพิ่นน่ะเพิ่นก็สิมักแกล้งเดะ คันบ่บอกว่าอีนางมาแล้วเด้อนี่แม่นถูกไม้ค้อนตัวนี้แหละท่านผู้ชม แม่เฒ่า แม่เฒ่าสีไคเอ้ยอีนางเอา ข้าวมาส่งเด้อ นอนนิ่งเลย นอนแก้เสื้อสบาย โอ้ อีนางอีนางเอาข้าวมาส่ง
ฮะ
อีนางเอาข้าวมาส่ง บ่ได้ยินนะ บ่บ่ตีข้าน้อยเด้อ บ่ได้ยินปานใดนะ อ้าวเพิ่นว่าคนขี้ลักเด้นี่ท่านผู้ชม
แค่เคย แต่ว่าไม่ได้ไม่ชอบหรอก
อ้าว อีนางบ่ได้ยินบ่ อีนางเด้นี่ สิเอาไปหยังข้อยบ่มีเงินมีคำดอกเพิ่นว่า
หน้าบ่ หน้าบ่
แม่น
ฮะ
แม่นแล้ว
เราไม่ไผ่ไง ทำมาคำแท้
บ่ทันได้ค่ำนี่พวมเข้าใจท่านผู้ชมแต่โดนแต่พวมเข้าใจว่าอีนาง
ไม่สวยเลย
นี่แม่เฒ่าปลากระป๋อง ใช่จ้า
เนี่ย
ปลากระป๋องเด้อ
ฮะ
ปลา ปลากระป๋อง
อืม
อันนี้ปลา
มากินกับหยัง
ปลาเอือบ
ปลาเปียก
เออปลาเปียก ยังดิบอยู่ ตาก ตากไว้ก็ได้ แต่ก็ปิ้งก็ได้ ให้หลังบ้านเขาปิ้งให้เด้อ
กินกับหยัง
ยามเจ้าอยากเด้อ
บ่มี บ่มีข้าว
เด้ข้าว อันนี้ข้าวสุกแล้ว นี่
อืม
ข้าว อืม กินกับปลากระป๋องก่อนเนาะ
มักคือหยัง
กินแนวแข็งบ่ได้ดอกท่านผู้ชม สั่งยาสูบกับปลากับ
เออคน
กับปลาเนาะ มักเพิ่นมักปลา
เขาจะเอาเงินอีอะอีมันมาหาว่าซั้น
เอ้า กินปลากระป๋องก่อน บัดตอนแลงจั่งให้เขาปิ้งปลาให้ อยู่หลังบ้านก็ อาศัยเขา เขาก็ปิ้งให้อยู่เนาะ เอาไว้ใน
นี่คือคนไปเบิดล่ะ
โอ้ย เอ้า กินข้าวแม่เฒ่า สิพันยาสูบไว้ท่า เอ้า ข้าว นี่พี่ นี่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องนี่หอมบ่ หอมบ่ หอมบ่
อืม
ฮะ หอมบ่
ปลาเต่า
ปลากระป๋อง
อืม
ป๊าเสียงท้องร้อง อ่ะ สงสัยบ่ทันกินข้าว อ่ะ กินข้าวมะ ให้เพิ่นชิมก่อน คำใหญ่หลายก็บ่
มันเหิงหลายก็หลงเนาะ
ฮะ
เหิงหลายก็หลงหวะ
เหิงหลายก็หลงบ่
เอาออกบ่ไผ
ฮะ เป็นหยังเอาออกไฟ เออ สิจ่ายหะให้ดอก เขามาถามค่าไฟว่าซั้น
มาเท่าไหร่
เอ้า กินข้าวก่อน เอ้า สิจับเฮ็ดหยังมันเปื้อนมือแล้วหะ สิกินเองบ่ กินกินกิน บ่ถิ้มใด กินติ โอ้เพิ่นกิน
กินใส่เหอะ
โอ้ กินเอง เอ้า บ่ได้พันยาสูบให้
อืม
กินข้าวแล้วก็ต้องสูบเดะนี่ อืม นี่เด้อน้ำเด้อ นี่เด้อน้ำ คันแขนเด้อน้ำเด้อ อืม ซื้อแบบนี้ให้เพิ่นจั่งสำบาย เจียแบบเขาตัดให้เลยนะ
หมาไผออกบ่
ฮะ
หมาไผออกบ่
เอาออกเฮ็ดหยัง
ก็บ่ใส่หรอก
ไผบ่ตาย เจ้าบ่อยากไต่บ่
ก็ยังใส่ว่าเห็นหง
เด้ก็เห็นหุ่งอยู่ เพิ่นว่าถามว่าเอาไฟออกบ่ บ่ได้เอาออกนะ
อืมอ๋อ
อืม แซ่บบ่ โอ้ยเป็นน้อยๆหนึ่งเนาะ สิบ่ได้พันสองต่อบ่ เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็น้อยคือกัน แม่เฒ่าสบายดีบ่ บอกท่านผู้ชมแหน่
ไป
เจ้าสบายดีบ่
สบายอยู่ในใส่ขึ้น
อ้าว เป็นหยังคือตายคืน
ไม่ข้างคนเดียว ไปเลย
อืม ค้างผู้เดียวบ่มีไผมาเบิ่ง เพิ่นก็เจ็บออดๆแอดๆตอนนี้ท่านผู้ชมเอ้ย เอากินกินแข็งแรงเด้อ
เจอคน
ฮะ
คนป่าเขามาเจอ
อืม คนป่าก็ยังบ่จื่อบ่จื่อฮอดคนเพิ่นว่า
โอ้ยใช่ไหมขา สีขาอีก จับแขนค่ะ
ว่าแต่สิ ว่าแต่เจ้าสิมาฆ่าข้อยเพิ่นว่า เพิ่นว่าน้องนาสิมาฆ่าเพิ่น เพราะว่าคนข้างเรือนถูกฆ่าเด้ท่านผู้ชม เพิ่นก็ย้าน บ่จื่อฮอดคนบ่จื่อฮอดเสียงเนี่ยปัจจุบันนี้ต้องแบบเว้าใกล้ๆกับเพิ่นจะว่าอีนางเด้ออีนางเด้อเมื่อกี้นี่เพิ่นจั่งเข้าใจนะ อืม เดี๋ยวนี้รู้แล้วว่าแม่น้องนาจั่งกินข้าวสบายแล้ว เอ้า สูบยานี่แต่ยังน้อยพู้นเพิ่นว่า น้องนาว่าให้เซาเด้อแม่เฒ่าเด้อ ช่วงหนึ่งเพิ่นไอเดะ ไอแรงเดะ ไอบ่หยุด อืม ก็เลยให้หยุดบางช่วงหนึ่งเนาะเพิ่นว่า ให้หยุดแล้วป่วยบัดนี้ท่านผู้ชม เพิ่นว่าญ้อนว่าบ่ได้สูบยา น้องนาว่าเซาบ่ได้บ่ เพิ่นว่าเซาบ่ได้ สูบแต่น้อยพู้นสิเซาจั่งใดเพิ่นว่า เพิ่นก็ร้ายน้องนาเนาะ เวลามานี่บ่ได้ยาสูบนี่เพิ่นร้ายเดะท่านผู้ชม ต้องได้มีให้เพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิพันปะไว้
ถึงอ่ะฮะเอามามามาอย่างเอามาอย่างเกิดอะไร
ฮะ อืม คนที่เบิ่งแม่เฒ่าแม่นบ่ พ่อบ้าน
เอามาอีกเอามาเอาข่อยมา
อืม ตอนนี้เพิ่นเว้า
เขาแห้งเขากินไม่ไหล
เออ ว่าคนมาดูแลที่ว่าพ่อบ้านหาให้หั้น
ให้กินมันซัวฮะ
เอาข้าวแห้งมาให้
อีกไม่ว่า
เออ เพราะว่า
เอิดนางเขาจำให้ก็ได้มากินก็ไม่จำ เอาสากเอามาไว้
เพราะว่าปัจจุบันนี้ทางบ้าน เอาคนหนึ่งมา ยะ มาเบิ่งแม่เฒ่าอยู่ทางหลังนี่เนาะ
อืมสวยเขาจะไป
เพื่อว่าแม่เฒ่าเสียชีวิตแล้วก็จะได้ดิน จะได้ดินของแม่เฒ่านี้เนาะ แม่เฒ่าเพิ่นว่าเอาข้าวแห้งมาให้กินว่าซั้น อา ยำบ่ได้เพิ่นเว้าให้น้องนาฟังตอนนี้เนาะ
อันนี้ไร
ฮะ
ไม่ยังไม่คิดว่าคนไปเลี้ยงเขา
ไผอยู่นำเขา
มันจะหือ
ผีไปอีก <laughs> เว้าเป็นตาหัวอีหลี อืม เฮ็ดหยัง เอากินน้ำ
อืม
เอานี่พี่พี่พี่น้ำนี่เจี๊ยนี่เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ยเอาล้างมือก่อนซั้นน่ะ
เป็นยังเจีย
ล้างมือ
เจียยังเจียอยู่จ้า
เจียทิชชู่ เจียยาอยู่พี่ เอาล้างมือก่อน ล้าง เอาจุ่มใส่ เออ ทาสีเล็บงามงามท่านผู้ชม
ไอ้นั่งไว้ไว้หานะ
ฮะ
ไว้ไว้อันนั้นแบบ
อืม โอ้ เอาของกินไว้บ่ พี่น้ำอยู่พี่ บ่แม่น พี่น้ำกิน บ่บ่มันเปื้อนแล้วนี่ น้ำเพิ่นกินนี่เปื้อนเปื้อน อืม เปื้อนแล้วนี่ ตัวนี้น้ำใหม่ พี่แม่เฒ่า กินกิน อืม เอากินข้าวแล้วเด้อเบิ่ง
โอ้ย ว่าเป็นบ่
ปลาเป็นยังดิบอยู่ จะใส่ จะใส่ข้าวปีกให้เด้อ ปลาเอือบเด้อ
มืออื่นสิเบิ่ง
อืม จะใส่ข้าวปีกให้ ปลากระป๋องนี่ก็ไข่ กินมื้อละป๋องก็เหลือแล้วเพิ่นกินน่ะ อืม มันบ่แน่น ต้องพันแน่นแน่นเพิ่นว่า
ว่าทำไมกับว่าขา
เพิ่นว่าใส่ได้ยาสูบเพิ่นว่าท่านผู้ชม
กับเจ้าเจ้าคนอื่นที่เคยกินฮะอืม
เอ้า <laughs> ขอโทษเด้อแม่เฒ่าบ่แม่นหัว
โอ้ย อ่า ไม่คนนะ
<laughs> ไม่คนเด้อขอโทษเด้อเบิ่งเบิ่งสิจูด เอาได้แล้วบัดนี้
เอามาให้
เอาดูดได้ไว้มันสิบ่ติด ดูดไว้ไว้มันสิบ่ติดนะ ติดแล้วบ่เออ
โอ้ย
อืมเพิ่นหัว ไม่จะบ่เมื่อกี้นี่ บ่
อืม
ไม่แล้วบ่ บ่ได้ไหม้หนวดติ
ไม่แล้ว
อืม
เชื่อว่าให้ก็ได้ก็บ่ได้
อืมอยากได้หลายๆสิเอาไว้ นี่ เอาให้หลายก็เบิดหลายหลายต้องให้เทื่อละน้อย นี่เอาไว้เด้อเพิ่นพันเอง
ไม่ไปทางไหน
พันปูๆปลาๆไปซั่นแหละท่านผู้ชมได้แหน่บ่ได้แหน่เนี่ยพันคือแบบน้องนานี่แหละพันบ่เป็น พันไปกับไฟนี่บางทีก็ขีดบ่ได้ดอก เห็นไผได้ยินเสียงไผก็บอกเขา ขีดกับไฟให้แหน่จั่งซี้ อืม
หาเงินอันเจ้า
เออถ้าเอาเงินบ่เบิ่งเดี๋ยวสิให้เด้อ เพิ่นพอได้เก็บไว้เวลาคนมาเลาะ อ่า มีหน่อไม้
เชื่อก็บ่แม่
มีเห็ด มีปลาแห้งจั่งซี้เลาะก็พอได้ซื้อนำเขาน่ะท่านผู้ชม
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวสิให้เพิ่นเก็บไว้เนาะ
พวกไว้ก็เสร็จเด้
นี่ไผให้ใช้แขนนี่ ไผให้ใช้แขนแม่เฒ่า
อีเม็ก
อีมิกมาแต่ไส
เม็กพี่บ่า
โอ้ คนผีบ้ามาแถวนี้บ่ มีใบเท่าใดแหน่แม่เฒ่านี่เนาะ
ไปอยากไหนเดียว อยากไปเดียว
หนีไปไส
ก็หมดกันในเจ้าก็
ฮะ
เออเขาเจ้า
อู้ แบะจะหลายเนาะ แถวนี้เขาสิเลี้ยงแบะท่านผู้ชม อืม เอาเอาไว้เด้อ เอา อวยพรให้แหน่
สาธุใช้ใจ อืม ใช่ แห่งคำคันคำ เออ
สาธุ
อืม
ให้พรคือค่อยแท้เนาะให้พรเนาะ
ก็จะกัน อืม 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 非常巧，在国外。
โอ้อยากได้เสื้อ อยากได้เสื้อกับสิ้นแต้ม เดี๋ยวท่านใดอยากช่วยน้องนาเบิ่งแยงแม่เฒ่าก็ช่วยมาได้เด้อ
สู้กัน
เพิ่นชื่อแม่เฒ่าไค อายุตอนนี้ร้อยกับหนึ่งปีแล้วเนาะ น้องนาดูแลเพิ่นมานี่ประมาณสี่ปีแล้วเนาะ แม่เฒ่าเจ้ารู้จักกับข้อยประมาณจักปีล่ะ
บ่จักแท้ มันเหิงหลาย
อืม มันเหิงหลายแล้วบ่จัก
ไปเถอะว่าเหิงเลย
เพราะว่าตอนนั้นน้องนาไปสาหัวเนาะ พอดีเขาเจ้าอยู่เทิงหั้นแหละว่าไปเบิ่งแม่เฒ่าร้อยปีแหน่อยู่คนเดียว มีลูกสามคนก็ไปไทยเบิดบ่มาหลายปีแล้ว ปัจจุบันนี้ก็อยู่คนเดียว เอ้า จับไฟแหละเบิ่ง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 ร้อนแหละสิเอาอีกบ่
เอาอีกแล้ว
มันเบิดแหละเห็นบ่คันมีหลายก็เอาอีกแนวนี้แหละ
นั่ง
เอาอีกอันหนึ่งพอเลยเด้อ มื้อหน้าจึงเอาใหม่ จึงสูบอีก
บ่อยากเหิงคือหาหกไปมาจะเบิ่งถ้าตายเลย
อืม เพิ่นว่าห้าหกวันก็มาอีก
มันตายอยู่
มาจอบเบิ่งว่าเลาตายแล้วบ่ บ่ให้เว้าแนวนั้นเดะแม่เฒ่ามีแต่เว้าจั่งซั้น
เอาหันมาไล่
อืม บ่เว้าจั่งซั้นเด้อ ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่หลายคนเดะนี่ อีโตนแม่เฒ่า เพิ่นว่า อั่น เขาว่าแม่เฒ่าเป็นแนวใดแล้ว ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งแหน่ เขาว่า อืม เข้าใจบ่ บ่ค่อยได้ยินดอกท่านผู้ชมเอ้ย
แม่ก็ห้องมันขายไปละ
ผ้าห่มแด่ยามหนาว เจียน้อยโพด เทื่อหน้าซื้อเจียใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวแพ้รักไว้แม่ก็กูเห็นหง
อืม เพิ่นว่าเขา
หาเสียเชื่อผมไหม
เสื้อเขาลักไปเบิดแล้ว
เป็นโต
เวลาตากแนวนี้แหละ เวลาแม่เฒ่าเผลอเนาะ ตากแนวนี้เขาก็ย่างกายมาเขาก็เอาไป
ต้องเสียว่าแม่แซ่บเอาไปยังเอาไปไว้
เจ้าก็ตากเครื่องอยู่ในติ ตากเครื่องอยู่ในบัดนี้ ยินบ่ ตากอยู่ในบ่ต้องตากอยู่นอก
ใช้บ่เวบ่จัก
เวลาตากอยู่นอกนี่เขาก็ลักไป เดี๋ยวสิเอามาให้ใหม่เด้อ อืม จั่งใดอยากช่วยแบ่งปันแม่เฒ่าช่วยเอาบุญแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เด้อ หาน้องนาเนาะ
มาแจ้งเข็มแม่
ถิ่มบ่ ส่ำนี้แม่นถิ่มแล้วเนาะ อุ้ย เอาตัวใหม่
ให้มาเห็นหงเฮ้ย
อืม กินข้าวแล้วต้องได้สูบแบบนี้สองเทื่อ ก็นอนพักผ่อนบาดนี้ อืม ปัจจุบันนี้แม่เฒ่าสิงไคก็เป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชม ตามกาลเวลาตาม อยู่ตามประสาคนเฒ่าคนแก่เด้เนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
อยู่ไปแข็งแรงเด้อ
มาเจอแล้วเขามา
อืม
มันเข้าไปเถ่า
อืม
มันรถมันก็ได้อะลูกเอาไป
อืม
อันเราหวยก็เอาไปย่างก็เอาไป
โอ
มาละ
้ อังโลก็คือเตาเนาะ
มาแกโค
เตากับหวด มีคนเอาไปแล้วว่าซั้น
ได้ แค่ เข็มเอาไว้เข็มช่วยไฟ
อืม
อืม
สิเอาปลาไปฝากให้เขาปิ้งให้เจ้าเด้อ ให้เขาตากไว้ให้เด้อ
มันได้ก็
บ่ตากบ่
อืม
เป็นหยังบ่ตาก
อืมคนงาน
โอ้
คนแหงก็ยังบ่กิน
เอาแม่เอาไว้ให้เพิ่นแหน่ เอือบไว้แหละ
แล้วแบบว่า
เอือบแล้ว เดี๋ยวฝากให้เพิ่นเฮ็ดให้กินเด้อ
ไปให้ใส่ตู้เย็นผากตู้เย็นเขา
ฝากตู้เย็นไผ
เปิด
โอ้ ข้างเรือนนี่บ่
เออแม่
เขาเขาให้ฝากบ่ โอ้
ฝาก
เอา ฝากไว้เพิ่นว่า
แล้วกินบ่ได้ปลาแห้ง
โด โอ
ป่นแล้วก็บ่กิน
้ โดย อืม
เปิดมันมันมี
ให้ แค่เก็บพันครับ
อืม นี่แม่ผู้เพิ่นดูแลแม่เฒ่าปัจจุบันนี่เนาะ โดย
ให้เห็นบีบเลยสักปักตึกปักมันคือ
โอ
นั่น้
เปิดปิด เปิดปิดอยู่บ่
อืมเปิดปิดเปิดปิดโอ้
อืม
ไม่ใช่เข็มนะ
ส้นมันเฮ็ดหยัง เอาไม้ไปใส่อีกแหละ นี่แหละส้น เฮ็ดหยังกับส้น
ไปเก็บก็ไม่ไปอืม
โอ้ อืม เสื้อเสียเบิดแล้วเนาะแม่เนาะ
อืมบ่มีผู้โตดอกเจ้าเราเอาไปใส่
อันนี้คันว่าเพิ่นมักขั่วมักหยังก็ขั่วให้เพิ่นเด้อมีปลากระป๋องแด่เอามายามเพิ่น
อ๋อกันนะ
ค่าน่ะเออค่าไฟอย่างนี้น่ะก็เฮ็ดค่า
โอ
มันก็บ่มี
้ ค่าไฟบ่
อืม
อืม โดยโดยโดย เดี๋ยวข้าน้อยสิจ่ายให้ดอก รวม รวมเบิดเท่าใดล่ะ
อืม
มึงจะเอามาให้ดู
อืม ค่าไฟ นี่แหละท่านผู้ชม ท่านใดมีจิตใจเมตตาอยากช่วยเหลือแบ่งปันค่าน้ำค่าไฟแม่เฒ่าคือจั่งซี้เนาะ ต้องได้จ่ายให้เพิ่น ดูแลเพิ่นเป็นข้าวเป็นน้ำ ข้าวสารอาหารแห้งก็ช่วยมาได้เด้อ แม่เฒ่าเนาะ แม่เฒ่า
อืม
เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ โอ้ เอาเงินไว้บ่ โอ้ อา อยากซื้อหยังก็ซื้อเด้อ แถวนี้เขามาเลาะขายอิหยังก็ถูกถูกดอก เป็นหน่อไม้หน่อตอก เพิ่นอยากซื้อเป็นปลาเป็นหยังก็ซื้อเอา ใช้เขาไปซื้อยาสูบคันยามยาสูบเบิด
还是现什么？
ฮะ รู้สึกว่าหายใจแรงเนาะ หายใจแรง โฮ ๆ ๆ
โอ้ย
ไปซื้อเสื้อมีถุงให้ดอก บ่ต้องอันนี้ดอก เพิ่นพันบ่ได้เพิ่นใจหาย สิซื้อเสื้อมีถุงให้ดอกเด้อ
อ่ะผูกกันไง
ผูกจั่งใด ผูกจั่งซี้บ่ เอา โอเค ได้แล้ว เชื่องไว้ เป็นหวัดเดะนี่ อือ เป็นหวัดนะ
มึง
เป็นหวัดเด้แม่
ขาดเบิด
อ๋อ ค่าไฟ
คือคนที่ คุณเอามาให้เหมือนจะอยู่ใส่
จักบิล สามบิลบ่
มันไม่จริงโอ้ บ่เห็นจะไปทางไหน เริ่มให้นะ
แสนเจ็ดสิบสี่ หกสิบสาม เก้าสิบห้า โอ้ แสดงว่าค่าไฟก็สูงเดะ เพราะว่าสองเรือนเดะเนาะ
ได้ได้
มีสี่บิลว่าซั้น สี่บิลสี่เดือนเนาะ ค่าไฟนี่แม่นสองเรือนนี่บ่แม่ ใช้สองเรือนนี่บ่
แม่นนี่แหละ
อืม ใช้หยังแหน่ตัว
ได้ของเจ้า
ตัวเรือนตัวเจ้าอยู่นี่
บ่มีหยังมีแต่ไต่ดอกไฟ
ไม่ใช่
มีแต่
บ่
แค่
ดอกไฟแสดงว่าสูงเดะนี่
มีตู้มีหยัง
พู้ ตัวนี้แฮ่งเจ็ดแสนแปดสิบเก้าพู้
เท่าไหร่
แสนแปดสิบเก้า บ่แม่นเปิดไว้เบิดคืนบ่จัก
เราเปิดไว้หมดคืน
อืม คันบ่เปิดก็หายแม่นบ่
นี่อันนี้เออ
อืม นี่แหละคือลูกมาเมื่อกี้นี่เพิ่นก็เฮ็ดปิ๊บเป๊บปิ๊บเป๊บอยู่
อืมปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บอยู่จังซั่นแหล้วหมดมื้อหมดคืน
ของเพิ่นนี่สองดอกของเพิ่น
บีบหมอดบีบหมอดบีบหมอดอยู่ตลอดแจ้ง
เขาได้ได้อะ นมนั่นก็
หือ
แม่ก็บ่มีแล้ว
โอ้ที่ หมอก็ไป
เนี่ย
โดย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้
แค่เบียงของอีนาง
อืม
มันมามา
อันนี้ก็แม่นผู้ดูแล
เอาเงินมัน
แม่เฒ่าที่บ้านเพิ่นจัดมาให้เนาะ ก็คือได้อยู่เรือนเก่าของแม่เฒ่าเนาะแม่เนาะ
แม่น
อันนั้นเรือนเก่าของแม่เฒ่ามันร้อนหลาย ตอนนั้นก็เลย ผู้ใจดีผู้ใจบุญเพิ่นเฮ็ดให้แม่เฒ่าใหม่ตัวนี้ เออ เอื้อยธัญญาก็มิดไปโดนแล้วเด้ ผู้ที่เพิ่นช่วยเหลือเรือนให้
อืม
ช่วยเรื่องไฟให้หั้นนะ
อืม
อืม
จังหานี่แม่ก็ไปจังหานี่
โดย เดี๋ยวสิไปจ่ายให้ เอาบิลไว้เด้อแม่เด้อ
อืม
เจ้ามาแต่ไสเมื่อกี้นี่
มาแต่ตัดมันพ่อ
โอ้ เอาตัดไม้ฟอยมาเฮ็ดฟอยหญ้าขัดหั้นบ่
แม่น
อ๋อ จะขายอันเท่าใด
โอ้ยหาพัน
ฮะ
หาพัน
โอ้ ไสมีบ่
แล้วบ่กันในอันนี้กำลังเอามาตาก
อืมมา เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ อ่ะไปเบิ่งแม่แม่เพิ่นไปเก็บไม้ฟอยมาขาย
กำลังเอามา
ผู้ที่เพิ่นดูแลแม่เฒ่า ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดฟอยก่อน เห็นบ่ อืม เอาบ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมเด้
เขาจะไปใช้
เด้ข้าวเอาไว้กินนี่แหละ กับกระป๋องเด้อนี่เด้อ เพิ่นสิหวงของเพิ่นเดะ
อืมห่วงแล้ว
เขาอันอันเราอะไรให้มามาเคย
อืม
อืม
เดี๋ยวสิมายามใหม่
มีสองปูน
อืม โอ้ เจ้าไปตัดมาแบบนี้เนาะ
แม่นตัดมาแบบนี้เนี่ยพอได้ขาย
เด้อ ไกลบ่แม่
พูนก้อยพูนแล้ว
โอ้ อยู่
ลุ่มพูน
อืม
พอได้ขายซื้อ
แบบนี้ได้ ได้จัก ได้จักก้าน
โอ้ได้บ่สาวพัน
<laughs> ได้ประมาณห้าก้านบ่
แม่น
อ๋อ อืม
ก็เต็มกำเอาแล้วจึงเป็นไม่พอ
เออ ตากจั่งซี้ จัก จักมื้อจั่งได้เป็นไม้ฟอย
กำลังตากมื้อซืนนี่ตัวนี้เพิ่นเอามาอันหนึ่งนี้ตัวนี้
โอ้ แบบตากให้แห้งเลยเนาะแม่เนาะ
แห้งบ่ให้มันมีอันนั้นใบมันนี่
อื
มันนั้นเราก็ตีออก
ม อืม ๆ ๆ
อืม
บัดข้อยมาคันมันแห้งเจ้าบอกข้อยเด้อ สิซื้อเด้อ
อืม
โดย สิเอาไปปัด
อืมอืม
นี่เพิ่นเอิ้นว่าฟอยหญ้าขัดเนาะแม่เนาะ
เออพ่อหญ้าคัด
อืม
ปัดดี
โดย เจ้าก็มาปุ้มเข้ากันแล้วเจ้าก็มัดให้เป็นคือฟอย
แม่น
เออ อืม ๆ ไปเก็บเอาซื่อซื่อเนาะ
อืม
ตามป่าเนาะ
เก็บคอเขา
โอ้ ขอเขา
แม่น
โอ้ แบบนี้เขาปลูกบ่
บ่ปลูกกันในนาเขา
หรือว่าธรรมชาติโอ้ อยู่ในนาเขา
<coughs> อืม
เป็นแบบหญ้าธรรมชาติเนาะ
แม่น
อืม เอ้า สิได้กลับเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวสิมายามเพิ่นใหม่
เออเออ
เดี๋ยวสิจ่ายให้ค่าไฟเด้อ
อืม อืมอืม
เพิ่นว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากช่วยเหลือ หรือว่าแบ่งปันแม่เฒ่านี่แหละ ผู้นี้เพิ่นก็มาดูแลแม่เฒ่าเนาะชื่อแม่หยังเกาะ
อืมดูแล แม่เลี้ยง
โดย แม่เพียรก็คือบ้านเพิ่นจัดมาให้ดูแลแม่เฒ่า
อืม
เออ เพราะว่าแม่เฒ่าร้อยปีอยู่คนเดียวท่านใดอยากช่วยแบ่งปันช่วยเหลือแม่เฒ่าเป็นข้าวเป็นน้ำข้าวสารอาหารแห้ง
อืม อืม
ค่าน้ำค่าไฟจั่งซี้ก็ติดต่อน้องนามาได้เด้อ
ข้อยก็เฮ็ดให้เลากิน เออเพิ่นมาช่วยก็เฮ็ดให้เลากิน
โดย เออ อือๆๆ โดย เอ่อ ผู้ติดตามเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นชื่อน้าเจียมใจกับทีมงานเพิ่นว่าอยากเห็นแม่เฒ่าอยู่ ถ่ายคันมายามอีกถ่ายให้เบิ่งแหน่ว่าปัจจุบันแม่เฒ่าเป็นแบบใดแล้วเนาะ
อืม
ก็มีหลายหลายคนแด่ที่อยากเบิ่งแม่เฒ่าร้อยปีปัจจุบันนี้เนาะ มื้อนี้น้องนามายามก็เลยถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
อืม เออเออ
อืม โดย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เห็นคลิปโดนแล้วเพิ่นว่า
อืม
เอาสำหรับมื้อนี้น้องนาขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย สบายดี โดย